สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการมัดเงื่อนเลข 8 ให้ถูกวิธีเพื่อใช้ในการปีนหน้าผา เงื่อนเลข 8 นั้นเป็นเงื่อนที่นักปีนใช้ในการผูกตัวเองเข้ากับเชือกก่อนที่จะเริ่มปีน เงื่อนนี้เป็นเงื่อนที่นักปีนใช้กันมากที่สุด เพราะว่าแข็งแรงและไม่ซับซ้อน เริ่มโดยการวัดเชือกให้ได้ยาว 1 เมตร หรือโดยประมาณหัวไหล่ไปจนถึงปลายมือของคุณ จากนั้นคุณจะบีบเชือกให้เป็นห่วง และปล่อยให้ปลายเชือกตกลงกับพื้นในลักษณะแบบนี้ จับปลายเชือกพันอ้อมห่วงที่เราถืออยู่หนึ่งรอบ แล้วเอาปลายเชือกสอดเข้าไปในห่วง และดึงปลายเชือกของคุณ คุณก็จะได้ลักษณะของเงื่อนเป็นรูปเลข 8 พอเรามีเงื่อนเป็นรูปเลข 8 ลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเชือกมาผูกเข้ากับ harness ของเราผ่าน tight in loop ทั้ง 2 ห่วง โดยเราแนะนำว่าให้สอดเชือกจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน เพื่อง่ายต่อการเห็นว่าเชือกผ่าน tight in loop ทั้ง 2 ห่วงแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะนำปลายเชือกมาสอดกลับเข้าไปในเงื่อนตามรูปเลข 8 โดยที่จะพยายามให้ตัวเลข 8 อยู่ติดกับตัว harness ให้มากที่สุด วิธีการนะครับ เราจะนำปลายเชือกสอดจากด้านนอกตามรูปเลข 8 ให้เป็น 2 เส้นคู่ขนานไปเรื่อยๆ วนเชือกกลับตามรูปเลข 8 สุดท้ายนะครับนำปลายเชือกสอดเข้าไปด้านในของตัวเลข 8 มี 3 อย่างที่ง่ายต่อการจดจำนะครับ คือ ด้านนอก ด้านนอก ด้านใน นี่เป็นวิธีที่จะเห็นได้ว่าเชือกอยู่ในด้านที่ถูกต้อง และง่ายต่อการปรับแต่งตัวเงื่อน จบการมัดด้วยการดึงเชือกให้แน่น โดยการดึงเชือกทีละเส้น เงื่อนที่ดีไม่ควรที่จะมีช่องว่างหรือไขว้กันในลักษณะแบบนี้นะครับ ปลายเชือกควรที่จะยาวประมาณ 2 เท่าของตัวเงื่อนเลข 8 หรือประมาณ 15-20 เซนติเมตร นักปีนหลายคนมีความคิดว่านะครับ ถ้าเวลาเรามัดเงื่อนเลข 8 แล้วเรามีปลายเชือกเหลือนะครับ เราควรที่จะมัด back up knot แต่จริงๆแล้วนะครับจากกรณีศึกษานะครับขององค์กรปีนหน้าผา ถ้าคุณนะครับมัดเงื่อนเลข 8 นะครับในกรณีข้างต้นที่เรากล่าวมานะครับ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมัด back up knot อีกครั้งนะครับ วิธีการป้องกันไม่ให้เงื่อนแน่นเกินไปจากการตกนะครับ เราแนะนำว่าคุณควรจะจบปลายเชือกด้วยสไตล์ Yosemite Knot นะครับ ฝึกการมัดเงื่อนที่บ้านบ่อยๆ ก่อนออกไปปีนเพื่อความมั่นใจ เงื่อนควรที่จะอยู่ใกล้กับ harness เพื่อไม่ให้เงื่อนรบกวนเราในขณะปีน คุณสามารถรับชมวิดีโออื่นๆ เกี่ยวกับการปีนหน้าผาผ่านทาง channel ของเรา หากคุณสนใจต้องการที่จะเรียนปีนหน้าผาในประเทศไทย สามารถติดต่อเราผ่านทางเว็บไซต์ด้านล่างนี้ ขอบคุณครับ Climb on.